Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภออัมพวา และห้องสมุดประชาชนอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม จัดและส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับประชาชนทุกช่วงวัย โดยการจัดกิจกรรมเชิงรับและเชิงรุก โดยมี โครงการห้องสมุดมีชีวิต เพื่อสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับประชาชน โดยมีกิจกรรม ส่งเสริมการอ่านห้องสมุด ความรู้คู่วันสำคัญ ตามรอยยอดนักอ่าน ส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็ก โครงการบรรณสัญจร
สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง เดี๋ยวเมื่อกี้มีอะไรด้วยสิ โอ้ยใกล้แล้วใกล้สมบูรณ์แล้วอีกนิดนึงขออีกเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเอาเลย เอานะเอาพร้อม หนึ่ง เดี๋ยวหนึ่งคืออะไร เอาละ หนึ่งนี่ถ้าหนึ่งครั้งตบมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งครั้ง เดี๋ยว คือ
ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับนักศึกษากศน.
มีเวลาว่างตอบ ต่อแล้วก็เอา ไปเรียนให้สูงขึ้นเพื่อแบบไปเป็นครูค่ะไปเป็นพยาบาล
โครงการความรู้เคลื่อนที่สู่ชุมชน ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน การอ่านสำหรับผู้สูงอายุ การอ่านร่วมกับรถโมบายเคลื่อนที่สู่ชุมชน ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ การอ่านสำหรับห้องสมุดชาวตลาด โครงการส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ โครงการวันเด็กแห่งชาติ โครงการ 2 เมษายน วันรักการอ่าน โครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ไหนแนะนำตัวหน่อย เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงมุทิตา วงศาโรจน์ค่ะ
หนูมาทำอะไรวันนี้หนูมาทำอะไร
ระบายสี
ระบายสี หนูมาระบายสีน้อง
หมา
หมา ชอบไหมลูก ชอบระบายสีไหม หนูชอบกิจกรรมวันนี้ไหม
ชอบค่ะ แล้วก็ชอบปั้นดินน้ำมัน
แล้วก็ชอบปั้นดินน้ำมันด้วย
ช่วยให้คนที่ด้อยโอกาสในการเรียนรู้ได้มี การเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้น ประสบการณ์เพิ่มขึ้น แล้วก็ดำรงชีวิตที่ดีขึ้น สามารถต่อยอด ที่สิ่งที่เราเรียนมาได้ดีขึ้น
ดีครับ ได้ปฏิบัติครับ ได้ทั้งปฏิบัติแล้วได้ทั้งช่วยเหลืออะไรพวกนี้
รู้สึกดีใจและได้ความรู้กลับบ้าน
เหมือนกันเหมือนกันไม่ต้องพูดหรอกเหมือนกัน ไม่ต้องพูดเหมือนกันดีๆ เหมือนกัน ดีใจมีความสุข
แล้วก็ได้ความรู้กลับบ้าน
ทุกเดือนเลย
ครั้ง
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ขอขอบพระคุณที่รับชมค่ะ